Horror film short.
เต็มเลย หลอดไฟก็มี วันนี้เราจะไปเที่ยวระยอง ไปรับทีมงานก่อนครับตอนนี้
เป็นไงรถรับส่งส่วนตัว
<laughs> รถเอา ประตูปิดแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาตี 3เราถึงปราจีนบุรี แวะกินข้าวก่อน แก่ก่อนสักทีแล้วเราจะเดินทางต่อกัน นอนซื้อนอน ไป เรากำลังจะเดินทางไปต่อ อีก60 กิโล พูดไปทั่ว
ชั่วโมงครึ่ง
<laughs> อีกชั่วโมงครึ่ง
สัก140 130
ตอนนี้เราตี 3ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง ไป นอน
นั่นเนอกประตูยาง
แบบทหารบกอ่ะ
นี่ไหลไหลเนี่ย เออ
แม่นนี่พี่เหลือก
บางกอกโจรดักปล้นสะดมเรา
<laughs> บรรยากาศได้
ก็มีบ้านเรือนไม่มีอะไรเลยนี่บอกปลายทางเอง
ข้างบนเป็นเนินมองเห็นทะเลก็สวยเลย
นั่นเลย
โอ้ยโคตรสวยพี่
ใช่ใช่ใช่
พี่
ก็สวยนั่นเป็นวงโค้ง
Horror film short.
เต็มเลย หลอดไฟก็มี ลำใหญ่แล้วพอเอ้ย เพียบเลย <coughs> ว่าจะช่วยเขาเก็บแต่ก็เหนื่อยอะเนาะ แน่ เห็นนะ
เกม
กำลังเดินทางออกจากหาดส่วนตัว
หรือหาดส่วนตัว
หาดจริงไหมวะ ไม่อยากไปยืนอยู่
ออกไปนู่นเนาะ
ไปเลี้ยวตรงสามแยกกันเนาะ
อ๋อ
ไปดูหาดกัน
บอกเขาเปิดรถก่อน คนล็อกรถ คนล็อกให้เด้อ
มึงไปหาดอะไรนี่ทีเดียว
หาดน้ำใส
เอ้ย ได้เก่าได้เก่า
เอา
เหนียวขนม โอ้ ลมเย็น
แยกหมดเลยเนาะ
เนาะ
หวานเลยเนี่ย
นี่ ลมเย็นตีหน้าวาบวาบไปเลยนะ ไปพิษหาดเมื่อกี้ ตอนนี้เวลา 7:30 น.คนก็เริ่มมาแล้วนะ คนเที่ยวเยอะว่ะ อันนี้ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะ นี่วันอังคาร แต่คน เที่ยวโคตรมาก บรรยากาศโคตรดี น้ำใสสมชื่อเขาเลยแหละ อ้าวไม่จอดเฉย ตอนนี้เราก็มาดูเรือรบจักรีนฤเบศร เปลี่ยนทางเข้าใหม่นะ จำแทบไม่ได้เลยที่นี่ ไปดูกันเขามีอะไรใหม่บ้าง สรุปลำไหนนี่เองขึ้นนี่พี่เลือด
น่าจะเป็นลำนี้จักรีนฤเบศร
นี่เรือรบจักรีนฤเบศร เราก็ได้ลงมาจากเรือรบจักรีนฤเบศรแล้วเขาไม่ให้ถ่ายภาพนะ เขาไม่ให้ถ่ายข้างบนเราก็มาแอบถ่ายข้างล่างเอา เดี๋ยวเราจะไปวิหารเซียนต่อ ไกล แล้วก็ร้อน แล้วก็เหนื่อย แล้วก็ง่วง อย่าไปนอน
นี่แหละว่ายน้ำสองโผล่ได้เลย ไอ้คันเหลืองน่ะ
มาถึงแล้วครับวิหารเซียน
สี่คนครับ
กี่ใบคะ
สี่คน
4 ใบ 200ค่ะ
สี่ใบ หงอคงพระถังซัมจั๋ง ตือป้วยไก่สัวเจ๋ง เทพเจ้ากวนอู
ของแท้ล้วน
จบไปอีกหนึ่งที่กับวิหารเซียน เดี๋ยวเราจะไปที่พัก ห่างออกไปอีก80 กิโล เราจะนั่งหลับไป โอ้ซิง เราก็มาถึงที่พักแล้วตอนนี้ อมรพันธ์วิลล่า สาวๆเพียบ อ่ะ วิ่ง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  สาวๆเยอะมากเลยต่อมัน
เดินตามนักเรียนไป
เอ๊กับ
หาเขาบอกว่าหาอยู่ฝั่งนี้
แต่ต่อก็จะเดินตามนักเรียนไป ต่อก็เป็นคนนึงตัวเฮ้ยหัวโผล่
โอ้ย
ฮะเอาเลย ได้ ต่ออะไรมา
แก้ววาย
เกี่ยวยาวเลย
แก้ววาย
หาดส่วนตัวของพวกเรา นี่อันนี้ก๊อกน้ำส่วนตัวจันเต้มาต่อไว้
เฮ้ย
2 hours later.
ห้องนอนใหม่มีกระจกไว้ให้เล่นท่าด้วย เอ้ย
โอ้โหไม่ได้นอนเลย
เตี้ย
คนเปี้ยแล้ว
อึงลึง กันฝากบังไว้เลย พูดเลย หลังจากที่ได้นอนเป็นหนึ่งคืน มาดูทะเลต่อ มีกีฬาด้วยวันนี้ ครับต้นเขา
เรียงสวยเรียงสวย เรียงสวยถ่ายรูป
ตอนนี้เราก็ได้ตื่น มาหาของกิน ไม่ได้ล้างหน้าล้างตาเลย เดี๋ยวไปดูมีอะไรกินกันบ้างตอนเช้า อยากกินแต่สาวๆแหละตอนนี้
โรงเรียน
โรงเรียนเทศบาลนาดี นาดีอยู่ไหนวะ
เอานี่ไงปราจีนนครนายก
อ๋อ
อำเภอนาดีนี่หว่าเนี่ยนาดีปราจีนบุรี
ปราจีน
นครนายก
เนาะ โอ้ยเหรอ
เดินเอาเดินหาโต๊ะตักกันเลย
พออิ่มแล้วก็ไปชมบรรยากาศกันต่อ ฮะเอาคุยคนเดียว เดินตามทางเฉย มาถึงทะเลก็จัดกันสักหน่อยนะ เหี้ยตาเลย
แต่วันนี้เราจะพาไปตกหมึกนะครับ
โอ้ อย่าบอกว่าแกลืมตา
เห็นไหม
เอ้ย
2 hours later.
ยะ ก่อนจะกลับบ้าน เราก็มาเที่ยวอควาเรียม สถานแสดงพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
มาไกลเลย มาถ่ายรูป
รถรับส่งส่วนตัว เย็ดเข้ KFC แล้วข้าวเหนียวกับบ้าน